เฮ้ย อะไรเนี่ย ทำอะไรกัน
ปวดหลังหมอโอ้ย
เออ
ปวดหลังมาตรงมาถูรูปรูปคำคำอะไรกันวะ
ก็ไม่รู้ว่าตีเอาข้อมูลมาจากเน็ตเนี่ย
อ้าว ก็ในเน็ตมันบอกว่าปวดหลังให้ใช้น้ำแข็งไง
เฮ้ยไม่ใช่
โอ้ยตีตรงนั้นล่ะโอ้ยโอ้ยตรงนั้นปวดมากเลยโอ้ย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เฮ้ย
หมอมาลองนวดไหมอะ
ชัดแล้ว นานยังเนี่ยถูกันมานานกันยังเนี่ย
ถูได้สักพักหนึ่งแล้วหมอ
สักพักแล้วน้ำแข็งละลายหมดแล้วอ่ะ
มามาหมอนวดให้หมอมานวดให้หมอมา
โอ้ยไม่ไหววะ
ลองไหม
โอ้ยผมยังปวดหลังไม่หายเลยตีเนี่ยตั้งแต่คุณลูบไปเมื่อกี้ก็ยังปวดอยู่เลย
น้ำแข็งเล็กไปป่ะเอาก้อนใหญ่ไหม
อ่ามีไหมล่ะเออก็ดีเหมือนกันนะเออ
เออก้อนแบบว่าเฮดอย่างเงี้ยเอาซ้อนทับหลังเลย
ไม่รู้มันเกิดจากอะไรเนี่ยปวดหลังมากเลยหมอ
แก่แล้วก็อย่างนี้แหละ
ไม่เขาบอกว่าเป็นท่านั่งที่ผิดวิธีเนี่ยขาไปผมขี่อย่างเงี้ย
โอ้
อย่างเงี้ยมันมันผิดวิธีหรือเปล่าเอ้าขอโทษขอโทษผมผมกำลังบอกแสดงท่าขี่ให้หมอดูอยู่ว่ามันผิดวิธีหรือเปล่า
อันตูด้วยอะโอ้
มันผิดวิธีใช่ไหมอย่างนี้
ผิดผิดผิดครับเมื่อกี้เป็นท่าขี่ฟีโน่แล้ว
อ๋อ อ๋อได้ก็คือมันมันเลยทำให้เกิดอาการปวดตามจุดต่างๆใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่ ใช่ออกทริปไกลขับไกลๆโอ้ยเมื่อยครับ
แล้วแล้วแล้ววิธีที่ถูกต้องยังไงหมอแนะนำหน่อยดิไม่อยากปวดหลังแบบนี้แล้วไม่ต้องอยากถูกมันถูกรูปน้ำคงน้ำแข็งอะไรเนี่ย
ตกลงไม่อยากใช่ไหมลูกน้ำแข็งนั่นน่ะ
ไม่อยากหรอกแต่มันบอกว่าข้อมูลแน่นเปี้ยจากอินเทอร์เน็ตมันเกี่ยวกับท่าขี่ใช่ไหมหมออ่า
ใช่ครับ ถ้านั่งนะครับถ้านั่งที่ถูกวิธี
เออท่านั่ง อืม
ถ้านั่งถ้าคล่อมถ้าขี่ถ้าขับนะอ่า
โอ้โหเป็นแรปเลยเป็นไงล่ะ
<laughs> มันจะแบ่งเป็นแบบว่าสรีระร่างกายเราอะครับผม
ครับผม
ก็หลักๆก็จะมีไหล่
อืม
หลัง
หลัง
หัวไหล่
แขนข้อ
แขน
ตูด
มือขา
นั่นไม่ใช่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วคุณ
อ้าว
<laughs>
อ่า
ก็ท่ากายบริหารหัวไหล่ตูดไม่เคยเล่นเหรอ
อืม
อันนั้นมันท่าอะไรแล้วนะ
ท่ากายบริหารไง
เบื่อจริงๆเลยมุกคุณเนี่ยอ่ะ
อ๋อ
เออ
ต่อหมอสาระ
ก็นั่นแหละเดี๋ยวเริ่มจากตรงหลังก่อนละกัน
อืม อ่าครับ
นะครับตรงหลังเนี่ยรายละเอียดวิธีการนั่งวิธีการขี่ที่เราจะให้ดูในวันนี้ครับก็จะมีทั้งแบบที่ถูกและแบบที่ผิดนะเดี๋ยวเราไปดูภาพกันดีกว่า
อืม อืม ครับผมไปดู วี ที อาร์ กันเลยครับ
ครับ
ดูกันเลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมลักษณะท่าขี่ขับคล่อมต่างๆที่ทำให้เราปวดหลังเวลาขับทางไกลอ่า
อืมขับคอมอื ม
นะเห็นเลือกกันหลายอย่างเลย
เริ่มจากอะไร เริ่มจากอะไรหมอ
หลังก่อน
ล้างก่อนนะ
หลัง
อืม
หลังไหล่ตูด
โว้พอเถอะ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 ผมขอร้องละติเอ้ย
หลัง อ่ะอยากจะร้องเพลงอะไร
ทุเลาหน่อยลูกทุเลาหน่อยอ่ะเอาหมอต่อหมอต่อ
เอา เอาอีกแล้ว เอามาขี่ในแบบในแบบในแบบตีโชว์นะครับขี่มันจะมีก็ส่วนใหญ่ๆจะมีสองอย่าง
อ่ะขี่แบบนั้น อืม อืม
หลังแอนหลังโก่ง
หลังแอนหลังโกกอ่ะลองดู
นะเอาหลัง แอนก่อน
หลังอ่านเป็นนก นกกระจอกหลังแอ่น
เป็นไงล่ะ
นึกว่านกนางแอ่น
หลังแอ่นเป็นนกโอ้โห
เออ
เงียบกิ๊บเลยเป็นไงล่ะอ้าวต่อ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 คุณ หลังแอ่นหลังแอ่นยังไงครับ
อ่าหลังแอ่นครับ
อืมท่านผู้ชมอาจไม่เห็นนะครับ
อืม มันโค้งมากเลย
อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมตี
เฮ้ยทำไมอ่านตูดอ่านนะสายด้วยโอ้
ก็หลังแอ่นไงหลังแอ่นอ๋อผม
ตูดมันแอ่นนี่
ผมผมอาจจะขี่ท่านี้ก็ได้ปวดหลังมากเลยไม่น่าอ๋อ
อ่า ใช่
อ่ะแล้วถ้า
อีกท่าหนึ่งหลังโก่ง ขี่แบบหลังโก่งไม่ใช่ไม่ใช่
ใครเขาจะขี่กันมาหมอ หลังโก่งเป็นยังไง
ไม่ <coughs> ยังไม่
เหรอหมออ่ะ
ไม่โก่งงี้
อ๋อเหรอขี่ยังไง
โก่งโก่งอย่างงี้โก่งแบบอ่าหลังมันโค้งโก่งงอ
โก่ง อ๋อ วินนั่นเองพี่วินนั่น่เองช่วงพี่วินถ้าขี่มันจะทำให้ปวดใช่ไหมฮะตรงนี้อ๋อ
ใช ใช่ครับปวดหลัง
อืม
ก็เราต้องพยายาม
เขาบอกให้แค่หลังแขนไม่ต้องโก่งเออเออ
<laughs> พยายามแบบเตือนตัวเองสักนิดนึงอย่างบางทีแบบค่อยๆแบบเอ้ยเราโก่งไปหรือเปล่าเราแอ่นไปหรือเปล่าเพราะไม่งั้นเราปวดหลังขี่เสร็จปวดหลังไม่ดี
อ่ะฮะ อืม อ๋อ ปวดหลังมากอันนี้ผมก็ปวดสงสัยผมจะขี่ท่านี้แหละอ่ะแล้วจากหลังโก่งหลังตรงหลังแอ่นอะไรเงี้ยมีท่าอื่นอีกไหมที่มันปวด
อันตราย ใช่ใช่ใช่ มีมีครับก็จะเป็นในส่วนของเป็นไหล่
ท่าไหนครับ อืมพอพอนะมันมันมัน
นะ
<laughs>
เออ
ยิ้มแล้วมันยิ้มแล้วหมออ่ะอ่ะเอาไหลไหลแล้วไงต่อหมอ
อ๋อ ไหล่ ส่วนใหญ่ไหล่เนี่ยบางทีคนขี่เราแบบไหล่มันห่อยกขึ้นมา
อ๋อ
อะไรนะ
ใน
ไหล
ลายห่อ
แบบไหล่
ห่อ
ใบเตย
ห่อแล้ว
ลายห่อใบเตย
นึกว่าจะห่อหมก
โอ้ เอาห่อห่อดู
อ่ะอ่ะขี่ขี่ขี่โชว์คุณผู้ชมหน่อย
เออ ปวดหัวจริงๆเลยอ๋อ
อ่า ไหล่ห่อไหล่ห่อ
ใครวะหมอแนะนำหน่อยว่าใครขี่ท่านี้อ๋อหมอ
ส่วนใหญ่เนี่ย
มันจะมีเหรอวะ
มัก มักจะแบบมาจากอาการเครียดความเครียด
อ๋อเครียด
ขี่เร็ว
อ๋อ
ขี่เร็วแล้วมันเครียดเรา
เครียดเลยยกไหล่ขึ้น
อ่ายกไหล่ขึ้นไม่รู้ตัว
อ๋อ อ๋อ
วิธีแก้ก็ครับเฮ้ยเรายกไหล่แล้ว
วิธีการก็ยกลง
อ่ะถูกเพิ่มนิดนึง
บางทีหมอไม่ต้องพูดก็ได้นะอาการเหล่านี้
ไม่ไม่มันมาช่วยให้เรายกลงได้ง่ายขึ้นสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ปล่อยลงพร้อมไหล่อ่า
อ๋อ อ๋อ อ๋อพร้อมรถด้วย
ลงท้องเลยใช่ไหมเนี่ย
อ๋อพร้อมไหล่อย่างเดียวอ๋
ปล่อยลง
อ่า
อ
ท้องทั้งคู่เลยใช่ไหมเนี่ย
เพิ่งเพิ่งรู้
ไหน
ไม่มีไหน
จะเรียบ
ไม่มีเอาจะเรียบ
อ่าต่อต่อต่อ
ต่อต่อ
แขนครับ
แขนครับอืม
เรื่องแขนก็จะมีแขนโก่งแขนตึงนะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมเห็นภาพก่อนเอาแขนตึงก่อนแล้วกัน
อืม แขนโก่งแขนตึงอืม อืม แขนตึงอืม
อ่า มันโก่งหรือมันตึง
บอกว่า
โอ้โหตึงแล้ว
อ๋อ
ตรงตึงตึงถือว่าตึงแล้วกัน
โอเค แขนตึงแขนตึงเนี่ยขับแล้วแบบมันจะเมื่อยเมื่อยแขนเมื่อยเวลาควบคุมอะไรต่างๆเนี่ยมันจะลำบาก
อืม อ๋อเพราะเราถือว่าเราล้าแล้วใช่ไหมเพราะถ้าขี่ท่านี้ไปอ๋อ
ใช่ ใช่ก็บางทีบางคนเขาจะแบบเขาใช้ความรู้สึกเอ้ยเราถนัดอย่างเงี้ยเราขี่ไม่เป็นไรหรอกแต่จริงๆแล้วมันเป็น
มันเป็นใช่ไหมอืมอืมแล้วอีกแขนหนึ่งอะครับ
ขี่ไปเรื่อยๆเป็นระยะยาวครับ แขนแขนแขนโก่ง
แขนโก่ง
อ่า
ใครหมอสงสัยอีกแล้ว ใครมันจะขี่มอเตอร์ไซค์ท่านี้วะหมอ
อันนี้ในแบบของเราทำให้เห็นคุณผู้ชมเห็นภาพชัดๆอ่าถ้าขี่ท่านี้มัน
อ๋อให้มันชัดเจนอ๋อ แล้วมันขี่ท่านี้ผมว่า
<laughs> มันอะไรแล้วเนี่ย
แม่งแม่งไม่พ้นหน้าปากซอยไม่ใช่เมื่อยนะโดน
โดนอะไรโดนลัก
โดนตื้นอ่ะคุณ
<laughs>
อ่ะมันมีคนขี่อย่างนี้จริงไหมหมอ
ก็
ก็มีบ้างโดยที่
ชินไงแบบไม่รู้ตัวส่วนใหญ่จะเกิดจากไม่รู้ตัวครับขี่ทางไกลเนี่ยเราจะมักจะขี่ผิดท่าไม่รู้ตัวโก่งแอนโค้งตึงเนี่ย
อ๋อชินอ๋อ อืม ก็ทำให้ปวดเมื่อยได้เหมือนกันอืม
ใช่ ควรจะแบบนั่งให้พอดีโอเคเอาท่าที่ถูกท่าที่ถูกนั่งแบบพอดีแบบไม่โก่งเกินไปไม่ตึงเกินไป
นั่งพอดีนั่งพอดี นั่งถูกอืม อ๋อเป็นท่าสบายสบาย
ใช่สบายๆเพราะว่าเราแขนเราเนี่ย เวลาเราขับอ่ะใช้เป็นการบังคับรถด้วย
อืม
นะครับแล้วก็ควบคุมเบรกคลัตช์ต่างๆคันเร่ง
อืม
นะแล้วบางทีเจอถนนขรุขระเราก็ต้องมีแบบคอยเกร็งแขนเพื่อไม่ให้ล้อหน้ามันสะบัดอะไรงั้นด้วยไง
ครับ อืม อ๋อก็จะลดอาการปวดเมื่อยของมือแขนได้อืมแล้วอาการต่อไปครับหมอ
ใช่ ไปที่ต้องระวังนะครับเรื่องมือ <laughs> การจับนะครับ
อืม
ก็อยากจะให้จับเป็นแบบว่า
จับ เป็นแบบว่าคุณอย่าทำมือแบบ
เป็นแบบตัววี
อ๋อเป็นตัววี
จับตัววี อย่างนี้เหมือนจับจับ
อ๋อตัว วี อ่ะตัว วี ตัว วี ตัว วี เดี๋ยวเดี๋ยวเขาตัดออกได้ไม่เป็นไรตรงนี้ ตัววี
จับแบบจับไม้แบตจับไม้เทนนิสอย่างเงี้ยจับไม้กอล์ฟที่มันจะเป็น
จำไว้แบบ
วี มันจะเป็นแท่งมาอย่างเงี้ยอ่ะคุณ
แต่เป็นแห้งด้วย
ใช่
เรื่องกูพูดพูดถึงเรื่องอะไรอยู่เนี่ยผมเริ่มสับสนแล้วเนี่ยหมอโอ้โหดูเนี่ย
เรื่องพวก
แฮนด์ใช่ไหม
แฮน
เออแฮนด์โอเคแฮนด์เรื่องอย่างนี้เดี๋ยวคุณถ้าอย่างนี้ไม่ใช่แฮนด์แล้วนะ
อ่า ไม่อยากให้คุณผู้ชมเขาอะเห็นว่าเป็นตัว
อ๋อเป็นเป็นเป็นอ๋อเป็นแบบทรี
วียังไงเป็นกำยังไง
ดีใช่ไหมดูทุกด้านทุกมุมอ๋อ
อ่า ใช่
อ่าแล้วไงต่อครับ
อ่ะ ก็อยากให้นายแบบคุณตี
จับแฮนด์คุณ
จับแฮนด์นะครับเป็นแบบที่
จับแฮนด์อ่า
ที่ถูก
เออ
ที่ถูกเป็นให้แบบเป็นตัว วี หน่อยนึง
อ๋อตัววีเลยไม่กำแน่นเกินไป ไม่ไม่กำหลวมจนเกินไปใช่ไหมคุณหมอ
<laughs> เอาแบบให้มันเลื่อนได้ออกได้บ้าง
อ๋อ
บางทีเราต้องแบบเมื่อยแล้วต้องขยับเข้าขยับออกอะไรอย่างนั้น
ขยับออกอ๋อ อ๋อ
อ่า
อ่ะต่อจุดต่อไปเลยคุณหมอ
ข้อมือครับ
ข้อมืออ่า
ถ้าเราแบบหักข้อมือเกินไปเงี้ย
หักข้อมือเกินไป
โอ้
อ่ะหักข้อมือ
หมอหมอ
หักข้อมืออืม
อ่า มันจะแบบเนี่ยคุมเนี่ยลองเอื้อมถึงคุณตีเอื้อมถึงไหมนะไม่ดีไม่ดีอย่าเผลออย่าเผลอเราอย่าเผลอ
อ๋อ แล้วแล้วจริงๆจริงๆเนี่ยเอ่อเนื้อที่ของแฮนด์เนี่ยมันมันมันพอมีพอมีอยู่นิดนึงเราจะรู้ได้ไงว่าเราควรจะจับตำแหน่งไหนหรือปลายแฮนด์หรือยังไงคุณหมอ
ก็ลองเนี่ยเนี่ยอย่างคุณตีทำเนี่ยเนี่ยครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมเนี่ยจับหาตำแหน่งที่มันเหมาะมือ
อ๋อ เอาเหมาะมือ
อ่าค่อยๆเข้าออกอ่าลองดู
ก็เลื่อนดูลองเลื่อนดูว่าตำแหน่งไหนเหมาะอ่าตำแหน่งไหนเหมาะปุ๊บหยุดปึ๊บอ่าโอเคเป็นตำแหน่งที่เราไม่เมื่อยใช่ไหมฮะอ๋อเพิ่งเข้าใจ
อ่า อ่า ใช่ใช่แต่ส่วนใหญ่อาการเมื่อยเกิดจากแบบเราขี่แล้วเราลืมตัวครับปล่อยสบายเกินไปอย่างเงี้ยใช่ใช่
อืม อ๋อก็คือเราควรจับตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งแล้วก็อยู่อย่างนั้นเลย
ยิ่ง อืม ใช่ครับ
อ๋อคือถ้าเกิดถนัดแบบนี้ก็จับแบบนี้เลย
ครับ
อืมอ่ะหมอครับเรามาถึงเรื่องทรีน
เท้าเท้าเท้า
เท้าเท้าอ๋อไม่ใช่ทรีนนะ
อ่า
อ่ะมันมีการวางเท้าที่ถูกต้องด้วยหรือเปล่า
ใช่มันจะมีวางการวางเท้าที่ถูกต้องวางเท้าบนที่พักเท้า
อืม
นะครับผมวางเท้าให้มันอยู่ในประมาณไอ้ที่พักเท้าแล้วอยู่ประมาณช่วง กลางๆของเท้าของเรานะครับผมปลายเท้าเนี่ยก็แตะอยู่ที่อย่างขาขวาก็อยู่ที่เบรกนะ
อืมครับ อืม เบรกครับ
อ่าแตะไปที่ปลายปลายเบรกนิดนึง
อืมครับ
นะครับผมบางทีเนี่ยถ้าถ้าดูจากถ้าลักษณะบางทีเนี่ย
อืม
ไอ้เท้าอะครับบิดออก
ครับ บิดออกอ่า
แบบเคยชินขับรถเล็กมาไงบางทีชินขับรถเล็กไม่ซีเรียสอะไร
อ๋อ สบายสบายตัวเองเกินไปอืม
ใช่ เวลาบิดออกเนี่ยจะส่งผลต่อให้เราอะคุมขาบีบเข้าตัวถังลำบาก
ขาหนีบ
บีบบีบบีบ
อ๋อขาบีบอ๋อครับ
ครับครับบีบเข้าตัวถังลำบากเพราะว่าปลายเท้าเราชี้ออกข้างนอกไงแล้วจะหุบหุบเข่าอีกมาแนบถังเนี้ยมันจะลำบาก
อืม อ๋อหุบหุบหนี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 บ
มันจะฝืน นิ่มๆหุบหุบ
หุบ หุบหุบหนีบหนีบเฮ้ยไม่ใช่แล้ว อ่ะ โอ้โห เสียใจจริงๆเลยแล้วมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วท้ายสุด
ทำไมอ่ะ โอ
เฮ้ย ราย้การกำลังดำเนินสนุกเลย อ่ะ วันนี้สรุปเลยแล้วกันวันนี้นะผมชอบช่วง
อืม
Bike History มาก
แหมคุณติดใจมามุมมาเด้
ๆไม่ใช่มันเปลี่ยนมุมมอง ผมไม่เคยมองเจ้า ซัด เอ็กซ์ สิบสี่ เลยนะคุณว่ามันจะเป็นรถที่ที่แบบว่า
ทำไมมันเยอะ
เออ control ง่ายหรือเบา แต่พอมาดูคลิปหรือ วี ที อาร์ แล้ว โอ้โห เปลี่ยนโดยสิ้นเชิง
อ๋อคุณเห็นว่ามันใหญ่แล้วน่าแบบเทอะทะขี่ไม่ดีใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันไม่น่ามันไม่น่าจะใช้งานแบบขี่เล่นหรืออะไร คือคนควรจะขี่ทางไกลอย่างเดียว
คุณ
แต่พอผมเห็นคลิปกับ วี ที อาร์ ปุ๊บ โอ้ย
คุณมายุติกับรุ่นแรกๆมาดิต้นกำเนิดมาเลยดิคันมันใหญ่เทอะทะอะดิ
ใช่ใช่ผมไม่ อ่าใช่ใช่
เออถ้าต้นกำเนิดมาเทอะทะจริงแต่ว่าพอมันรุ่นหลังเนี่ยมันมันใหญ่จริงแต่มันไม่เทอะทะมันพลิ้ว
อืม อ๋อใช่ใช่อ่า
เออ
แล้วก็ช่วงพี่วินวันนี้มีคุณยงมาช่วย
ช่วยช่วยให้ปวดหัวก็เดิม
มาก เอ้ยไม่ใช่
<laughs>
ช่วยนะพาเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกิน การเดินช้อปปิ้ง
เออ
การนั่งเรือ อ่า ถ้าไม่มีคุณยงนี่มันจะไม่สมบูรณ์เลยทีเดียวเทปนี้อ่า
ก็ผมก็พูดตรงๆนะว่าวันหลังอะผมก็มาบ่อยจริงๆแต่ผมยังไม่รู้ว่ามันมีตลาดแนวๆนะ
เหรอ อืม
ถ้าคุณยงไม่บอกอะเพราะทุกทีมาก็มองแต่สาว
อ่าแล้วยังไงก็ขอขอบคุณร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้าวมันไก่ด้วยที่ทำให้เราอิ่มท้องโดยสมบูรณ์แบบ
ๆนะ เออ ใช่
แหมและช่วงอยากอวดของเราเนี่ยก็จะมีผู้หญิงเข้ามาอีกหนึ่งคนแล้วอ่า
เป็นไง เออ
เป็นคนที่สองของรายการ
ใช่
เวลานึกถึงบิ๊กไบค์เราจะไม่เคยนึกถึงผู้หญิงเลย จะต้องนึกถึงผู้ชายกล้ามโต
อืม อืมให้คุณทำหน้าอย่างนี้เหรอ
อ่าแต่คนนี้ ฮะไม่ใช่นะสไลด์เฮโยคุณ อ่า พอมาถึงเป็นผู้หญิงร่างเล็กน่ารักน่ารัก ก็ไม่นึกถึงว่าเขาจะมาขับเออเจ้าบิ๊กไบค์ตัวพันใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่พันธรรมดาด้วยเขาขี่ตั้ง วี เอฟ อาร์ พันสอง
ใช
เอ่
แล้วก็มีซี
อ
บี อาร์ พัน แล้วก็บรรดาลูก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 อีกหลายคันเลยทีเดียว
อืม เนอะลูกเยอะเนอะ
ลูกเยอะนะแสดงว่าความทุยไม่ใช่
ลูกมากแต่ย่าจน
ผมว่าแกเป็นคนที่แบบรักบิ๊กไบค์เข้าเส้นเลยทีเดียว
ใช่
ใช่ไหมอืม แล้วก็ช่วงหมอเป็นไงความรู้เหมือนเดิมสอดแทรกกับเนื้อหาที่แสนสบายอ่าหมอเขาก็พยายามสอดแทรกเนื้อหาแบบสบายๆ
เหมือนเดิมเลย เราแกล้งหมอเหมือนเดิมเลย
ให้เราแล้วก็ท่านผู้ชมชมอยู่เสมอแบบไม่หนักจนเกินไป
อืม
อ่าอาทิตย์หน้าเราก็ยังจะมีเรื่องแกล้งหมอเหมือนเดิม
ใช่ ใช่นะไม่มีหมอนี่แย่นะเราไม่รู้เราจะแกล้งใคร
นะ ใช่ ใช่ใช่อ่ะ เราไปกันดีกว่า ยังไงผมฝากนิดนึงครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับ
เออหากท่านผู้ชมมีของดีอย่าเก็บไว้ที่บ้านนะครับ เอามาอวดกับพวกเราตามแฟนเพจที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับ แล้วเราจะติดต่อกลับไปนะครับผมวันนี้ตีกับอันขอลาไปก่อนนะครับ
อืม ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไป